สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับผม EP นี้ผมจะ เปิดถังนะครับ เปิดถัง แล้วก็ แยก หนอนนะครับ ใส่ในกระปุก ชาไข่มุกนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 32 ออนนะครับผม นี่ครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนครับ มี นี่นะครับแมสนะครับ แมสที่เราผสมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กระปุกนะครับผม แล้วก็แยกหนอน เดี๋ยวเรามาดูหนอนกันว่า จาก EP ที่แล้วนะครับ มาดูว่ามันจะตัวโตขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ 2 เดือนแล้วนะครับผม 2 เดือน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ นี่ออกมาแล้วครับผม มีเยอะหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ L2 แล้วนะครับผม ผมจะแยกใส่กระปุก ละ1ตัวนะครับ แยกเลี้ยงนะครับผม อันนี้ยังแยกเพศไม่ได้นะครับผม แยกเพศไม่ได้นะครับ เดี๋ยว รอให้ถึง L3 นะครับ ระยะ L3 ผมจะมาแยกเพศให้ดูนะครับ แล้วก็ เราจะมาดูพัฒนาการกันเรื่อยๆนะครับผม ตัวเล็กนิดเดียวก็มีครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีกี่ตัวนะครับผม โอ้ตัวนี้ตัว ค่อนข้างที่จะโตหน่อยนะครับ นี่ เข้าระยะ L2 นะครับ นี่ตัวโตหน่อยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ ผมเพาะไว้เยอะครับ อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ผมเพาะไว้ประมาณ10 กว่าถังนะครับผม พอแล้ว นี่นะครับ ดู หนอนนะครับ โอเค น่าจะ หมดแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวน้อยนะครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ใส่กระปุกนะครับผม ใส่กระปุกนะครับ เดี๋ยวเราเอา แมส ใส่กระปุกเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนนะครับใส่ไว้ก่อน อย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผมเพราะว่า ผมจะ ทำคลิป ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เป็นดักแด้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้า มันเป็นหนอน L3 นะครับผมจะมาให้ดูอีกนะครับผม พี่ๆคนไหนที่เคยเลี้ยงนะครับ อยากจะให้คำแนะนำผมนะครับ คอมเมนต์ มาใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็น้องๆที่ กำลังหัดเลี้ยงเหมือนกันนะครับ อยากรู้อะไร นะครับ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับผม พัฒนาสายพันธุ์ไปด้วยกันนะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ เก่าก็ได้นะครับ นี่ นะครับ เราก็ คัดตัวใหญ่ๆนะครับตัวไหนตัวใหญ่ ตัวนี้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลย1กับ1ตัวนะครับ ตัวนี้ นะฮะคัดตัวใหญ่ๆเข้าใส่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการ กันอีกทีนะครับ อีกประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือน น่าจะเป็น L3 แล้วนะครับ เพราะว่านี่นะครับตอนที่เป็น L2 นะครับหัวกะโหลกจะใหญ่หน่อยนะครับนี่ หัวกะโหลก นี่นะฮะ มีระยะ L2 นะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ เราก็คัดดูตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่ ตัวที่เล็กๆผมจะเอา ผมยังไม่อันนี้นะครับ ยังไม่ แยกนะครับผมจะเก็บใส่ถังเดิมนะครับถังนี้นะครับ ถังเดิมนะครับ นี่ เราก็ประมาณนี้ครับเก็บไว้ เนาะแล้วก็ฝา เอาฝานะครับฝาปิดเลยนะครับผม นี่ ฝาปิดไว้นะครับ เอานี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ โอเค นี่นะครับแป๊บเดียวนะครับเขาก็จะมุดลงอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กระปุกนะครับผม แล้ว EP ต่อไปนะครับผม จะมาให้ดู ตอนที่เป็น ระยะ L3 นะครับตัวโตนะครับ ว่า เราเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย นะครับ มันจะตัวโตขนาดไหนนะครับอีก1 เดือนนะครับเจอกันครับผม ครับสวัสดีครับ